สวัสดีครับ Dream service mdf คลิปนี้นำวิธีการหาปริมาตรกระบอกสูบมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคยก่อนที่จะติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อติดตามข่าวสารและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ เรามา ดูวิธีการนะครับ ขอยกตัวอย่าง 4 วิธีการหาปริมาตรกระบอกสูบมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันวิธีการที่ 1 ขนาดลูกสูบคูณขนาดลูกสูบคูณระยะชักคูณ 0.7854 คูณจำนวนลูกสูบและก็หาร 1,000 จากตัวเลขตัวอย่างเรานำตัวเลขของ ขนาดลูกสูบและระยะชักของ Honda Wave 110i ตัวเก่ามาให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ก็คือตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง ขนาดลูกสูบนะครับ50คูณ50คูณระยะชัก 55.6 คูณ 0.7854 คูณ 1 แล้วก็หาร 1,000 ก็จะเท่ากับ 109.1706 cc นี่คือ วิธีการที่ 1 วิธีการที่ 2 คือลูกคูณลูกคูณชักคูณ 11 หาร 14,000 ก็จะเท่ากับ cc ยกตัวอย่างเช่น 50คูณ50คูณ 55.6 คูณ 11 แล้วก็หาร 14,000 ก็จะเท่ากับ 109.214 นี่คือวิธีการที่ 2 ต่อไป วิธีการที่ 3 3.14 คูณขนาดลูกสูบ คูณขนาดลูกสูบคูณระยะชักและก็หาร 4,000 เท่ากับ cc 3.14 คูณ 50คูณ 50 ขนาดลูกสูบ แล้วก็คูณระยะชัก 55.6 หาร 4,000 เท่ากับ 109.115 ต่อไปวิธีการที่ 4 ขนาดลูกสูบคูณขนาดลูกสูบคูณระยะชัก คูณ 0.785 หาร 1,000 เท่ากับ นะครับ cc 50 คูณ 50 ขนาดลูกสูบ แล้วก็คูณระยะชัก 55.6 คูณ 0.785 เท่ากับ cc ก็คือ 109.115 เราจะสังเกตได้ว่าวิธีการที่ 4 นะครับวิธีการที่ 4 กับวิธีการที่ 1 มันเหมือนกัน วิธีการที่ 4 กับวิธีการที่ 1 มันเหมือนกันเพียงแค่เติมเลข 4 แล้วก็ คูณ 1 ไปเท่านั้นเองนะครับไม่แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับวิธีการที่ 4 กับวิธีการที่ 1 จากการหารนะครับก็จะได้109นะครับ109ปริมาตรกระบอกสูบนะครับเท่ากับ109 cc นะครับ นี่ก็คือวิธีการ หาปริมาตรกระบอกสูบ นี่ครับ ถ้าจะให้ดูตัวเลขทศนิยมนะครับก็ไม่แตกต่างกันมากเลยนะครับจากทั้ง4ตัว1 2 3 4ตัวเลขทศนิยมนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่ครับทั้ง4ตัว ก็ เอามา ให้ดูนะครับ สายซิ่งสายแต่งหรือจะเป็นสายเดิมก็ได้นะครับ วิธีการหาปริมาตรกระบอกสูบ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วติดตามชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ